ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมเดินชมก็ช่วงหน้าฝนก็ยังทำอะไรไม่ได้มากก็แต่ว่าก็แอบทำไว้ต่อเนื่องอยู่นะ อันนี้เป็นดอกซ้อนที่ผมผสมขึ้นมาใหม่นะผสมดอกแดงขึ้นก็ได้มาประมาณนี้แหละสวยไม่สวยก็ ก็ค่อยว่ากันนะครับผมเดี๋ยวจะได้ขยายพันธุ์ถ้าสวยก็ได้ขยายพันธุ์ต่อถ้าชอบกัน ก็มีถ่ายให้ดูเท่านี้แหละนะอย่างที่ถ่ายทุกวันก็ไม้ก็ช่วงนี้ฝนตกชุบเลยทำอะไรไม่ได้ก็มีอังกอร์ต้นนี้เหมือนเดิมนั่นแหละที่สามร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเราก็ได้ไม้ที่ ที่โขดสวยนั่นแหละไปนะฟอร์มสวย เวลาโตขึ้นก็ไปตัดให้เข้าฟอร์มให้เข้าให้เป็นพุ่มก็จะได้ไม้ที่สวย ตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าส่วนต้นนี้จะสี่ร้อยบาทนะครับผม ก็ เวลาออกดอกหมดเราก็ตัดกิ่งได้เลย ตัดช่วงปลายนะเพื่อให้ฟอร์มก็เป็นพุ่ม จะได้เป็นก้อนเป็นก้อน หนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนก็จะได้ขยายให้มีความสวยงาม ตัวนี้ไว้เก็บไว้แต่งฟอร์มให้ดู อันนี้ก็เป็นไม้ชุดนะ ดอกชั้นเดียวทั้งหมดนะ อันนี้ก็เป็นอังกอร์ต้นหนึ่งนะมีอังกอร์ให้ต้นหนึ่งแล้วก็มีแหวนเพชรต้นหนึ่ง มีลักกี้อันนี้ดอกร่วงจะหมดแล้ว อันนี้สี่ต้นสามร้อยสี่สิบบาทรวมส่งสี่ต้นนี้ครับผม ราคาจะโหดหน่อยนะเพราะว่ามีค่าส่งด้วยเนาะค่าของค่าส่งก็มีเขาก็มีแหละมันต้องต้องใช้จ่าย ก็เช้านี้ก็แวะมาประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณและ สวัสดีตรงนี้ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเอาภาพหน้าปกอังกอร์คู่ให้สวยขึ้นหน้าปกขอบคุณครับผมและสวัสดีครับ